25 26 27 28 29 30 เป็นการฝึกหายใจ 30 รอบการหายใจนะคะ ในการทำโยคะในท่าหายใจเข้าลึกออกยาว หลักการหายใจก็คือเรานั่งเหยียดเท้าไปข้างหน้า แยกเท้าให้ห่างกันประมาณช่วงของสะโพก มือจับอยู่ที่ต้นขานะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนมือไปเกาะอยู่ที่หัวเข่า จากนั้นค่ะ พอมือจับไปที่หัวเข่า แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงนะคะ ลักษณะแขนเราจะเหยียดตรงอยู่ตลอดค่ะ ในตั้งแต่การหายใจรอบที่ 1 ไปจนถึงรอบที่ 30 นะคะ แขนจะเหยียดตรงอยู่ตลอดเวลา แขนเหยียดตรงเสร็จแล้วท่านผู้ชม สูดหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะคะ พร้อมกับการโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ สูดหายใจเข้าค่ะ เมื่อมือเรามาจับที่ข้อเท้า แขนก็ยังเหยียดตรึงอยู่แบบนี้ หลังก็ยังตรงอยู่ ให้ก้มศีรษะลงแค่นี้ ช่วงนี้หายใจเข้าสุดแล้วกลั้นหายใจนับ 1 2 3 เงยหน้าขึ้น พร้อมกับหายใจเข้าหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆแล้วก็มือนะคะเบาๆลูบที่ขาเราขึ้นมานะคะ จนมือมาถึงช่วงหัวเข่าแขนยังตึงหลังเอ็นแค่นี้หน้าเอ็นแค่นี้หายใจทางปากสุดแล้ว ก็หายใจเข้า ทางจมูกแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าจนมือไปถึงข้อเท้าสุดแบบนี้ กลั้นหายใจนับ 1 2 3ก้มหน้าลง 1 2 3จากนั้นเริ่มหายใจออกเป่าลมหายใจออกทางปาก เอนตัวกลับไปพร้อมกับมือลูบขาทั้งสองข้างขึ้นมาเบาๆนะคะการลูบขาขึ้นลงลูบเพียงเอามือแตะเบาๆนะคะเพื่อให้เกิดความรู้สึกส่งต่อระบบประสาทของเราได้อย่าง ดีเลยนะคะท่านผู้ชมทำท่านี้นะคะ ในการหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ30รอบการหายใจนะคะใน30รอบนี้จะทำให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพที่ดีทั้งทางกายทางใจค่ะ สำหรับโยคะวันนี้แพมก็ขอ หยุดการฝึกโยคะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะครูตัวก็ยังอยู่ค่ะครูตัวบอกว่าออกกำลังกายด้วยการร้องรำทำเพลงนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทักทายกันในยามเช้าค่ะขอบคุณกับ ผู้บ่าวแนวครูตัวคุณปูหลน ขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ผู้บ่าวแนวคะสวัสดีนะคะ